Tokyo Marui นะครับ รุ่น Desert Eagle นะครับ นี้เป็นรุ่นของอายุ สิบ บวกนะครับ ก็ตรงนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ซ่อมอะไรนะครับ ก็เปลี่ยนเฟืองนะครับ นี่ นี่นะฮะ อันนี้เสร็จเรียบร้อย นี่นะฮะ อันนี้แมกกาซีนนะครับ นี่นะฮะ ใส่ลูกจุดหนึ่งสองกรัมนะครับ นี่นะฮะ ของ Tokyo Marui การโฟกัสอาจจะไม่ได้ดีพอนะครับ นี่นะฮะ ก็การทำงานนะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ เอ เอ สี่ก้อน นี่นะฮะ ใช้งานได้จริงนะครับ กดยิง เห็นไหมครับทำงานอันนี้ยิงเปล่าๆนะครับ ใส่แมกกาซีนนะครับ นี่นะฮะ ใส่แมกกาซีนเข้าไป อ่า เดี๋ยวเราจะใช้เครื่อง test นี่นะฮะ ใส่ลูก หกมิลลิเมตรนะครับ จุดหนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงให้ดูว่าทำงานได้จริงนะครับ นี่นะฮะ อ่าอันนี้อาจจะไม่ขึ้น เอาใหม่ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ใส่เฟืองของ สิบแปด บวกนะครับ นี่นะฮะ ยิงให้ดูใหม่ครับ ทำงานได้จริง นี่นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปด เป็นไงครับ สำหรับ Tokyo Marui Desert Eagle นะครับ นี่ทำงานได้จริงนะครับ เป็นปืนออโต้นะครับนะหลังจากเปลี่ยนเฟืองกับร้านร็อคลีไบค์นะครับ นี่นะฮะ ขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ อันนี้ลูกจุดหนึ่งสองนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นลูกจุดสองศูนย์นะครับ ความแม่นยำก็จะมีสูงมากขึ้นนะครับ นี่นะฮะทำงาน นี่นะฮะยิงได้จริงนะครับ ซ่อมได้นะครับ เก็บไว้เป็นอของมีค่านะครับ นี่นะฮะ ของเล่นพลาสติกนะครับ ก็ชำรุดกันได้ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ อันนี้ใส่สปริง สิบแปด บวก ก็ความแรงอยู่เท่านี้ เฟืองพลาสติกก็คือพลาสติกนะครับ ไม่ใช่โลหะ นี่นะฮะ Made in Japan Tokyo Marui ขอบคุณมากครับที่รับชมอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูในคลิปต่อไปยังไงหากชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมได้หลังท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะฮะ สวยงามครับ น่าเก็บสะสมของเล่นครับ Tokyo Marui